สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ภาคสนามนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ 5 นะครับ กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็เป็นเช้าวันที่ 5 นะครับ ก็ใกล้ๆกับช่วงตรุษจีนนะครับ ช่วงนี้จะเน้นหนักในเรื่องช่วงตรุษจีนนะครับ เพราะว่ามีประชาชนหลายๆท่านนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะ เข้าสู่เทศกาล Chinese New Year 2024 นะครับ หรือว่า วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็ในแต่ละปีนะครับ ช่วงตรุษจีนก็มีการใช้จ่ายนะฮะ มีเงินสะพัดเนี่ยเป็นหลายหมื่นนะฮะ หลายหมื่นล้านเลยนะครับ ถ้าเกิดรวมทั่วโลกนะครับ ก็จะมีเงินสะพัดค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมต่างๆในช่วงก่อนและหลังตรุษจีนนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ อย่างเช่นวันไหว้นะครับ วันจ่ายนะครับ แล้วก็วันชิวอีกนะครับ ก็คือวัน เทศกาลตรุษจีนวันที่ 1 นะครับ ชิวอีก ชิวหยี ชิวซา ชิวสี่ ชิวโหงนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 นะฮะ นับตามประเพณีจีนนะครับ ก็เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 นะครับ จนถึงวันที่ 9 นะครับ ก็จะมีทีกงแซนะครับ ก็คือวันที่ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินวันเกิดนะครับ ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินทีตีแปรบ้อนะครับ หรือว่าทีกงทีมานะครับแบ็คนะฮะ ก็เราก็จะไหว้ทีกงทีมานะครับ อย่างบ้านของอากงผมคุณตานะครับ ในช่วงตรุษจีนนะครับ หลังจากที่ ถ้าที่เมืองจีนนะฮะ ท่านจะต้องไหว้แปะกงแปะม่าด้วยนะฮะ แต่ว่าในเมืองไทยท่านก็ยังไหว้อยู่นะครับ ก็อย่างคุณน้าๆนะฮะ ก็จะไหว้ วันที่ 30 นะครับ ก็คือซาจับนะฮะ ก็คือวันที่ปีนี้ก็จะตรงกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ใช่ไหมฮะ ก็จะมีการไหว้ท่านเทพเจ้าประจำ ที่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็ประจำตระกูลของคุณตานะฮะ คุณตาจะอยู่เถงไห้ใช่ไหมครับ ก็จะไหว้แป๊ะกงแป๊ะม่าด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเคยมีโอกาสพาคุณตาไปเที่ยวกับเมืองจีนนะครับ คุณแม่ก็พาไปนะครับ แล้วก็ไปที่บ้านของคุณตาเดิมที่อยู่ที่เมืองจีนนะครับ แล้วก็ไปไหว้ที่บ้านบรรพบุรุษนะฮะ แล้วก็มาไหว้เหมือนศาลประจำตระกูลนะฮะ ของคนที่อยู่ที่หมู่บ้านที่คุณตาอยู่นะครับ ตำบลเถงไห้นะครับ แล้วก็ ที่เถงไห้เนี่ย จะมีตำนานห่านนะฮะ ห่านพะโล้นี่ค่อนข้างอร่อยมากเลยนะครับ ขนาด ญาติของคุณตานะครับ เพราะคุณตานี่จะโตจริงๆแล้วคุณตาจะแซ่ฉัวนะครับ แซ่ฉัวนี่จะดังในเรื่องของห่านพะโล้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ มาอยู่ที่แซ่จังด้วยนะครับ คุณตาก็เลยจะเป็น ทั้งแซ่ฉัวด้วยและแซ่จังด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางเครือญาติของคุณตาก็มีทั้งแซ่ฉัวกับแซ่จังนะฮะ ถ้าแซ่ฉัวก็จะมีหลานๆคุณตานะฮะ แล้วก็มีอาเฮียท่านหนึ่งนะครับ ท่านเคยมาเยี่ยมคุณตานะครับแล้วก็หลังจากคุณตาเสียก็เคยมาเยี่ยมคุณตาอีกด้วยนะครับแล้วท่านก็เตรียมห่านพะโล้ต้มมาให้นะฮะโอ้อร่อยมากเลยนะฮะผมก็ได้ทานห่านพะโล้ของฝีมือของภรรยาของอาเฮียท่านนี้นะครับมีศักดิ์เท่ากับผมนะฮะมีเพราะว่าท่านเป็นคุณตาจะมีพี่ชายคุณตาใช่ไหมครับแล้วนี่ก็เป็นหลานของพี่ชายคุณตาใช่ไหมครับก็เหมือนกับแรงเท่ากับผมนะฮะก็เป็นรุ่นหลานกันนะฮะเพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นพ่อของอาเฮียคนนี้ก็เหมือนกับรุ่นคุณแม่ผมนะฮะอยู่ในระดับเดียวกันอย่างเงี้ยนะฮะอาเฮียท่านนี้ก็ตอนนี้ท่านเป็นเหมือนกับลูกๆท่านแต่งงานแล้วนะฮะน่าไม่แน่ใจว่าเริ่มมีทยอยมีหลานหรือยังนะครับแต่อย่างผมเนี่ยจริงๆแล้วอายุ50เนี่ยนะจริงๆถ้าผมไม่ผิดไปจากสมัยก่อนที่วางแผนผิดหรือเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆที่ไม่ได้ตามเป้าหมายนะฮะจริงๆผมอาจจะต้องมีภรรยาตั้งแต่อายุ20กว่าแล้วก็มีทายาทใช่ไหมครับป่านนี้ลูกๆผมนะฮะไม่อาจจะเป็นลูกผู้ชายลูกผู้หญิงนะฮะก็น่าจะประมาณอายุไม่ต่ำกว่า10กว่าถึง20แล้วนะฮะแต่พอดีผมไม่มีครอบครัวนะฮะก็เลยยังไม่เหมือนกับอาเฮียที่อยู่เมืองจีนนะฮะตอนนี้ท่านเป็นเหมือนกับเป็นพ่อตาหรือว่าเป็นพ่อสามีอะไรอย่างนี้แล้วนะฮะเพราะว่ารุ่นท่านก็อายุก็น่าจะอายุมากกว่าผมนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับท่านก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยประมาณ2ครั้งนะครับผมก็มีโอกาสได้ ไป take care อาเฮียท่านนี้ด้วยนะครับก็พาท่านไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะครับแต่เรื่องอาหารการกินเนี่ยอาเฮียท่านนี้ท่านมีความสามารถในเรื่องการทำอาหารนะครับท่านมาอยู่บ้านคุณตานะฮะท่านก็ ทำอาหารนะฮะให้น้าชายของผมทานด้วยนะฮะท่านก็มีฝีมือในการทำอาหารผมยังเคยคิดเล่นๆเลยนะฮะว่าจะชวนอาเฮียมาอยู่เมืองไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมาเปิดร้านอาหารนะฮะเพราะว่าท่านมีฝีมือนะฮะเพราะว่า ถ้าเราไปเที่ยวที่เมืองจีนใช่ไหมฮะอย่างซัวเถาแล้วถ้าเกิดเราไปที่แถวเถงไห่ใช่ไหมครับเถงไห่เนี่ยจะดัง ห่านนะฮะแต่เป็ดผมว่าก็โดดเด่นนะฮะเพราะว่าแถวนั้นจะมีการเลี้ยงห่านเลี้ยงอะไรฮะแล้วแบบให้แบบธรรมชาตินะฮะแล้วห่านจะตัวใหญ่ใช่ไหมครับเพราะว่า อย่างคุณแม่เคยไปเที่ยวที่เมืองจีนใช่ไหมครับแล้วก่อนกลับนะฮะก็จะบอกให้ พี่ที่เป็นไกด์นะฮะช่วยพาไปที่ตลาดนะฮะก็ ในคณะทัวร์ของคุณแม่ก็ไปซื้อห่านพะโล้นะฮะก็ให้เขาจัดเป็นชุดๆเป็น1ตัว2ตัว3ตัวนะฮะแล้วก็ สับให้อะไรให้นะฮะผมไม่แน่ใจว่าสับมาหรือเปล่าหรือว่ามาเป็นตัวนะฮะแล้วก็ใส่บรรจุของกล่องมานะฮะแล้วก็นำกลับมาที่เมืองไทยนะฮะแล้วก็มาทานอร่อยดีนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะปลากระบอกนะฮะปลากระบอกผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าคุณแม่เคยซื้อมาจากตลาดแล้วก็ให้แพ็คมาใช่ไหมครับแล้วก็เอากลับมาเพราะคุณตาท่านอยากทานนะฮะ คุณตาท่านบอกว่าซื้อที่เมืองไทยเนี่ยพอดีไอ้ปลากระบอกของจีนเนี่ยมันจะมีตัวคล้ายๆกับเป็นดีอะฮะ เป็นดีลูกหนึ่งอะฮะในตัวปลาเนี่ยอร่อยมากเหนียวๆนะฮะคุณตาท่านแบบท่านอยากทานท่านจำบรรยากาศสมัยตอนที่ท่านอยู่เมืองจีนได้ใช่ไหมฮะถ้าซื้อมาอย่างที่เมืองจีนมาเลยอย่างที่ ซัวเถานะฮะแล้วก็ซื้อมาคุณแม่มาแล้วก็มาให้น้าทำให้ใช่ไหมฮะก็ผ่าออกมามันคล้ายๆกับดีปลาฮะเป็นก้อนกลมๆแข็งๆนะฮะสีดำๆนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปซื้อแถวเหล่าตักลักหรืออะไรเงี้ยบางที ท่านอาจจะหาไม่เจอดีปลาตรงนี้นะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะแต่จริงๆก็น่าจะเป็นปลาประเภทเดียวกันนะฮะแต่ว่าบางท่านอาจจะถ้าเราซื้อมาแล้ว มาผ่านำไส้นำอะไรล้างทำความสะอาดเองก็อาจจะเก็บตัวนั้นอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็นึ่งไปพร้อมกับปลาเลยแล้วคุณตาเช่นชอบทานตรงเนี้ยฮะดีปลาตรงเนี้ยฮะแล้วก็เลยพอคุณแม่มีโอกาสได้ไปเมืองจีนหลายครั้งก็จะซื้อมาคุณแม่ท่านก็ชอบซื้อไม่ปลากระบอกก็มานะฮะก็ซื้อห่านมาแล้วก็มีญาตินะฮะที่อยู่ที่เมืองจีนนะครับท่านทำซาลาเปาแบบไม่มีไส้อะนะครับแต่แป้งจะไม่เหมือนกับซาลาเปาหมั่นโถที่เรากินกันที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็มันเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะฮะเพราะคุณย่าเวลา ไปเที่ยวเมืองจีนใช่ไหมครับก็จะให้ญาติๆไปสั่งซาลาเปาร้านที่อยู่แถวๆบริเวณใกล้เคียงบ้านคุณย่าที่อยู่ที่เมืองจีนนะฮะซัวเถานะฮะแล้วก็ คุณตาผมจะเถงให้นะฮะคุณปู่ผมจะแต่เอียนะฮะแล้วอาม่าผมก็ อยู่ ในตระกูลแซ่โกนะครับก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ไอ้ซาลาเปาที่อยู่ในหมู่บ้านของคุณย่าอร่อยมากเลยนะฮะผมมีครั้งหนึ่งคุณแม่ก็ไปเที่ยวกับคุณย่าด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆคุณแม่ด้วยเสร็จแล้วก็จะโทรเรียกญาติของอาม่านะครับคุณย่าที่อยู่บริเวณแถวๆบ้านที่ตระกูลแซ่โกนะฮะเสร็จแล้วก็ให้เขาทำซาลาเปาเนี่ยนะฮะ แป้งอร่อยอ่ะผมว่ามันผมไม่เคยทานในกรุงเทพอ่ะนะแต่ว่าเวลาไปเนี่ยคุณแม่ก็จะให้เขา ช่วยทำมาแล้วก็จ่ายเงินให้เขาไปใช่ไหมครับให้เขาเอามาจากบ้านของแถวๆบริเวณบ้านคุณย่านะครับก็เราก็มาอยู่โรงแรมในอาจจะซัวเถาแล้วก็โทรบอกอาเฮียว่างไหมว่างช่วยเอาสั่งซาลาเปาให้หน่อยแล้วก็แวะมาเจอที่โรงแรมใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็นำซาลาเปานี้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะทำสถานที่ต่างๆนะฮะอย่างเฮียงบูซัวหรือว่าไปที่ไหนที่ทางกรุ๊ปทัวร์พาไปกราบขอพรนะครับอย่างผมมีโอกาสพา ไม่ใช่นะผมมีโอกาสร่วมไปกับคุณพ่อและคุณ อาด้วยนะฮะก็มีโอกาสได้กลับไปเที่ยวที่ ซัวเทานะครับ ก็มากราบขอพร องค์ ไต่ฮงกงด้วยนะครับ องค์อากงไต่ฮงกงที่ซัวเทาด้วยนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปไหว้นะครับ มาไหว้เหี่ยงบูซัวนะครับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ หรือว่าท่านเจ้าพ่อใหญ่นะครับ เหี่ยงเทียงเสียงตีนะครับ ก็ที่เหี่ยงบูซัวนะครับ ก็ มีโอกาสได้ไปเที่ยวพร้อมกับคณะทัวร์ใช่ไหมครับ แล้วท่านก็จัดทัวร์ว่าไปที่ไหนบ้างไปที่ไหนบ้างไปที่ไหนบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีโอกาสตอนนั้นที่เคยไปกับแบงค์สีม่วงๆนะครับ ที่ท่าน เชิญไปทำข่าวนะฮะที่ทางดอกเบี้ยนะฮะก็มีโอกาสได้ไปกำแพงเมืองจีนไปเยี่ยมบริษัท หงหนิวนะฮะที่ทำกระทิงแดงนะฮะแล้วก็ไปดูกำแพงเมืองจีนนะฮะผมก็เดินขึ้นไปได้ไม่สูงมากนะฮะเพราะว่าเหนื่อยนะฮะกำแพงเมืองจีนนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวที่พระที่นั่ง ฤดูร้อนไปที่เทียนอันเหมินนะฮะโอ้สวยงามมากเลยนะฮะแต่ข้อเสียของผมคือผมดันวันนั้นผมก็แบบทุกทีผมจะใส่รองเท้าคู่ประจำใช่ไหมฮะรองเท้าเหมือนกับรองเท้าหนังคู่ประจำผมก็ไปซื้อคู่ใหม่มาเสร็จแล้วผมก็ใส่ไปเมืองจีนเพราะว่ามีโอกาสได้ไปทำข่าวด้วยนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวเมืองจีนตามคณะของทางแบงค์ไปใช่ไหมฮะผมก็ใส่รองเท้าหนังคู่ใหม่ไปโอ้โหกัดซะผมเดินไม่ได้เลยนะฮะเป็นตุ่มหนองเป็นอะไรเป็นน้ำพองเลยนะโอ้ยเข้าไปเทียนนั้นเหมือนผมก็เดินเดินแล้วมันเจ็บมากเลยนะฮะเพราะผมดันไปใช้รองเท้าที่ไม่ได้ใช้คู่ประจำอะฮะผมก็นึกว่าไหนๆเราจะไปทำข่าวด้วยไปเที่ยวด้วยก็กลัวเดี๋ยวรองเท้าเก่ามันจะมีปัญหาก็เลยไปซื้อคู่ใหม่มาดันโอ้โหกัดซะผม ขาเขอเดินลำบากเลยนะฮะก็เป็นประสบการณ์จริงๆแล้ว ถ้าเราใช้คู่เดิมไปดีกว่านะฮะแล้วก็ เจอประสบการณ์นี่โอ้โห มันแบบมันนะฮะอย่างที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะเคยมีประสบการณ์เหมือนผมนะที่ตุ่มน้ำหรือว่ามันพองนะฮะแล้วก็เดินลำบากมากเลยนะฮะเพราะเราใส่ รองเท้าคู่ใหม่แล้วมันคับมันกัดมันยังสดเสียดสีมันไม่ถนัดนะฮะแล้วเราก็ไปเดินนะฮะแล้วเราก็ใช้เดินเยอะนะฮะที่เวลาไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นอะไรที่ประสบการณ์ชีวิตอีกหนึ่งประสบการณ์นะฮะตอนนั้นไปเที่ยวที่ตามคณะทัวร์ไปก็ดีนะฮะที่ทางแบงค์พาไปใช่ไหมครับก็ไปสถานที่ต่างๆเราก็ได้เปิดโลกกว้างนะฮะเพราะถ้าอยู่ออสเตรเลียเนี่ยอย่างเพิร์ธผมก็จะอยู่แต่ที่เพิร์ธนะฮะผมก็จะมี ประสบการณ์ในเพิร์ธใช่ไหมครับโอเคมาทำข่าวก็ได้มีประสบการณ์ในหลากหลายที่นะฮะเพียงแต่ว่าบางครั้งผมก็อาจจะไม่สะดวกเดินทางบางครั้งผมก็สะดวกเดินทางใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นที่ใน ต่างจังหวัดก็เช่นกันนะฮะบางทีถ้าผมไม่ติดอะไรผมก็ไป ร่วมงานด้วยใช่ไหมครับต่างประเทศถ้ามีเชิญมาถ้าผมไม่ติดอะไรผมก็ไปร่วมงานด้วยใช่ไหมครับเราก็จะได้เปิดโลกกว้างใช่ไหมครับการเปิดโลกกว้างนี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับทำให้เราได้เห็นมุมมองโลก เทรนต่างๆได้เร็วขึ้นใช่ไหมฮะอย่างสมัยก่อนเนี่ยฮะผมยังเคยคิดเลยนะฮะอย่าง ประตูกระจกเนี่ยฮะอย่างที่เพิร์ธนะฮะเขาก็จะใช้ระบบที่ใช้ไม้กั้นใช้อะไรที่ระบบล็อกที่แตกต่างจากเรานิดเดียวเองนะแต่ก็ช่วยป้องกันนะฮะอย่างที่ผมเคยไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะฮะก็ไม่มีพวกเหล็กดัดใช่ไหมครับแต่ว่าจะเป็นประตูกระจกสไลด์ใช่ไหมฮะแต่เขาก็จะมีสลับผมว่าสังเกตดูจะสลับกับที่บ้านเรานิดนึงนะฮะและด้านในเนี่ยจะสามารถที่จะไปตัดท่อนไม้อะฮะมาวางขวางได้ก็ทำให้เปิดประตูออกมาไม่ได้นะฮะบางทีเราไม่อยู่หรือไม่อยู่หลายวันใช่ไหมครับเราล็อกกระจกแล้วใช่ไหมฮะเราก็ต้องผลักไอ้ตัวไม้ท่อนนะฮะพอดีที่เราไปเช่าเนี่ย บางเจ้าของเขาจะมีเตรียมไม้ไว้แล้วใช่ไหมฮะเราก็เอาไม้ตรงเนี้ยมาวางขวางไว้ที่ตรงที่ประตูกระจกนะฮะที่เราปิดไปแล้วมันจะมีช่องว่างให้เราวางไม้เสียบลงไปได้เราเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกยกเว้นว่าต้องตีกระจก ปึ้งออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่ 20 กว่าปีแล้วนะฮะก็ขายแต่ก่อนผมก็แบบ ซื้อน้ำอะนะฮะเป็นคล้ายๆน้ำ Spring Water นะฮะก็เป็นน้ำแร่ใช่ไหมครับก็จะเป็นขวดใหญ่ๆเหมือนกับที่บ้านเราเนี่ยฮะแล้วบางทีเราสั่งซื้อประจำใช่ไหมเขาจะแถมคล้ายๆกับเป็นกระบอกที่ใส่น้ำที่แบบเป็นที่มีที่ฝากดให้เราเลยใช่ไหมฮะหรือว่าเราต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นพลาสติกใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเป็นก๊อกน้ำใช่ไหมฮะเราก็ยก ถังน้ำเนี่ยมาคว่ำลงไปใช่ไหมครับแล้วเราก็กดน้ำเหมือนกับเป็นที่เราใส่หัวก๊อกอ่ะกดใช้ได้เลยใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่รู้แถมหรือเปล่าหรือว่าต้องซื้อเพิ่มอีกไม่กี่เหรียญนะฮะเขาก็ทำออกมาเป็นเซตเลยนะฮะมีตั้งนานแล้วนะผมยังมองว่าถ้าตอนนั้นผมกลับมาผมอยากจะไปลองที่แบบบริษัทที่เขารับทำพวกพลาสติกหรือว่า เซรามิกใช่ไหมครับแล้วเราก็จ้างให้เขาทำเป็นปั้นเป็นคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆกับเป็นถังใช่ไหมฮะถังที่แบบเปิดฝามาเพื่อยกน้ำมาวางคว่ำลงไปใช่ไหมครับแล้วก็มีใส่ก๊อกเข้าไปใช่ไหมครับเราก็เหมือนกับไม่งั้นเวลาจะเทเหมือนกับที่บ้านเราก็จะเป็นเครื่องทำน้ำเย็นใช่ไหมฮะที่เป็นคล้ายๆเป็นตู้เย็นใช่ไหมฮะที่เราต้องยกขวดน้ำลงมาเทลงมาใช่ไหมคว่ำลงมาแล้วก็กดใช่ไหมฮะแล้วก็น้ำออกมาก็เย็นใช่ไหมแต่ของที่เพิร์ธเนี่ยอากาศมันเย็นอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็จะมีตัวที่เป็นพลาสติกให้เป็นถังนะฮะหรือไม่ก็เป็นเซรามิกใช่ไหมฮะอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วก็มีหัวก๊อกใช่ไหมฮะเราก็แค่สั่งน้ำมาบางทีท่านก็มาส่งให้ใช่ไหมหรือว่าถ้าเราไม่ ทำไมขาดไปครับพอดีตะกี้ใช้ระบบซูมอยู่นะครับแล้วเสร็จแล้วอยู่ดีๆมันได้ประมาณ15นาทีตัดออกใช่ไหมครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกำลังคุยถึงที่บอกว่าที่เป็นแท้งน้ำใช่ไหมครับแล้วก็ ที่เราในบ้านเราจะเป็นแท้งน้ำที่ทำน้ำเย็นใช่ไหมฮะแต่ว่าที่เพิร์ธเนี่ยเมื่อ20กว่าปีก่อนสมัย2540ใช่ไหมฮะหรือว่าก่อนหน้านู้นด้วยนะฮะ2535 36 37 38 39 40นะฮะก็จะมีแบบธุรกิจที่เราสั่งน้ำใช่ไหมฮะแล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นถังน้ำใช่ไหมฮะเป็นพลาสติกหรือเป็นเซรามิกใช่ไหมฮะอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือซื้อเพิ่มนะฮะแล้วก็จะมีหัวก๊อกใช่ไหมฮะแล้วเราก็ยกถังน้ำมา วางคว่ำลงมาใช่ไหมครับเราก็กดน้ำดื่มได้เลยใช่ไหมครับก็ช่วยให้เราสะดวกขึ้นนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่มีตัวถังพลาสติกตัวเนี้ยครับมันก็จะ เวลายกน้ำถังน้ำมาเทเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมครับน่าจะมาเป็นเซตให้หรือว่าแถมให้ใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะซื้อเพิ่มนะครับถ้าให้ข้อมูลผิดนะครับก็ช่วยเราได้เยอะนะครับเพราะผมก็ ซื้อน้ำทานนะครับก็ใช้น้ำส่วนใหญ่ที่ออสเตรเลียที่ Perth จะเป็นคล้ายๆกับ Spring Water นะครับก็ขอย้อนกลับมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นน้ำแร่นะครับก็ราคาขวดหนึ่งก็ไม่กี่เหรียญมั้งครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับ20กว่าปีแล้วแต่ก็สั่งมาบางทีก็สั่งมาแล้วเขาก็มาส่งให้นะครับเราก็สั่งมาแล้วก็มาส่งให้แล้วเราก็หมดแล้วก็เราก็ยกมาเปลี่ยนใช่ไหมครับแล้วก็ใช้น้ำแร่ทานนะครับเพราะว่าเราก็จริงๆแล้วน้ำก๊อกก็ทานได้นะครับแต่เราก็แบบว่าไม่เพราะเราจะยึดติดกับที่เอาน้ำก๊อกด้วยแล้วก็ไปต้มด้วยใช่ไหมครับแต่พอเราไม่มีเวลาเราก็ใช้เป็น Spring Water น้ำแร่เลยซื้อมาหรือว่าจะไปซื้อเป็นแพ็กก็ได้แต่ว่าเราซื้อเป็นขวดใหญ่มันก็จะถูกหน่อยใช่ไหมครับแล้วเราก็มาคว่ำลงไปในถังพลาสติกที่มีก๊อกน้ำเราก็กดน้ำได้ใช่ไหมครับแล้วบางทีไม่ต้องแช่เย็นนะครับเพราะอากาศมันก็เย็นๆอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับเราได้ทานน้ำอาจจะไม่ได้เย็นเหมือนกับที่เราแช่ในตู้เย็นแต่มันก็เย็นแบบเราก็โอเค เหมือนกับองศาของในห้องอะนะครับมันก็ทำให้เราก็โอเค ไม่ต้องแช่ก็ได้จะแช่เพิ่มก็ได้ก็กดใส่ขวดใช่ไหมครับขวดพลาสติกหรือกระบอกน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาเราไปเช่าอะพาร์ตเมนต์อะครับเขาอาจจะมีตู้เย็นให้ใช่ไหมครับมี เครื่อง ทำกับข้าวก็คือคล้ายๆกับเตาแก๊สนะครับที่เพราะที่นั่นจะใช้เป็นระบบแก๊สใช่ไหมครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อน ที่ใช้แบบระบบผ่านแก๊สใช่ไหมครับแต่ว่าเราอาจจะไปซื้อเพิ่มอย่างเช่นไมโครเวฟ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆถ้ามีโอกาสได้เช่า บ้านอยู่กับเพื่อนนะครับไอ้ตรงนี้เราก็อาจจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาซื้อเครื่องซักผ้าเข้ามาเครื่องปั่นผ้าเข้ามานะครับแล้วก็ซื้อ ที่นอนเข้ามาเตียงนอนที่นอนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้ามาแต่ว่าเวลาเราขายเวลาเราย้ายก็ขายได้นะครับก็จะโทรไปร้านที่รับซื้อของมือสองนะครับเขาก็จะมาประเมินราคาแล้วก็ซื้อในราคาที่เราพึงพอใจที่เราอยากขายอะนะครับก็คือเวลาเราย้ายเราก็จะซื้อขายอย่างงี้นะครับอย่างผมย้ายบ้านบ่อยสมัยก่อนก่อนที่ผมจะมีรถประจำตัวเองนะครับที่ซื้อรถของใช้เองนะครับผมก็จะใช้แท็กซี่บางทีผมต้องทุกของเยอะผมก็อาจจะเลือกเป็นคล้ายๆแวนแท็กซี่อะนะครับก็จะ request ไปว่าขอเป็นรถแวนนะที่เป็นแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ทุกของได้เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็บางทีเราเรียกมาใช่ไหมครับเขาก็จะกดมิเตอร์แล้วก็อาจจะมีชาร์จเพิ่มหรืออะไรเงี้ยผมจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าปกติมันจะสตาร์ตที่3เหรียญกว่านะครับที่เราขึ้นไปกดมิเตอร์ก็3เหรียญกว่าใช่ไหมครับแล้วเราก็เข้าไปถึงก็3เหรียญกว่าแล้วก็วิ่งไปประมาณกี่กิโลเหมือนกับเมืองไทยเราอะนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆขึ้นทีละเท่าไรๆๆครับแล้วเราบางทีสำเนียงเราก็ไม่ค่อยดีบางทีเราโทร call center สั่งพี่ Can I have a taxi go to somewhere อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับเขาก็จะมารับที่ตึกเราเขาก็จะถามว่าเราอยู่ที่ตึกไหนเราก็จะบอกอยู่ที่ตึกนี้บางทีท่านก็จะถาม I beg your pardon pardon อะไรอย่างเงี้ยนะเราเขาก็เหมือนกับสำเนียงเราอาจจะยังไม่ได้ใช่ไหมฮะเราก็บอกอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ก็เลย spell ให้เขาสะกดให้เขา spelling ให้เขาฟังก็สะกดให้เขาฟังอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะท่านก็บอกอ๋อโอเค ก็อาจจะถามบ้านเลขที่ใช่ไหมฮะ number อะไรเงี้ย address เราก็บอกเขาไปอย่างนี้ฮะเสร็จแล้วอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะมารอเราก็พยายามมองที่หน้าต่างหรืออะไรเงี้ยหรือว่าลงมารอข้างล่างใช่ไหมฮะอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะขับมารอแล้วเราก็ขึ้นแท็กซี่มาใช่ไหมฮะก็อาจจะมีเวลามิเตอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเวลาเราเรียกมาแล้วต้องชาร์จเพิ่มหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าปกติเวลาขึ้นไปก็ประมาณ3เหรียญกว่าครั้งแรกนะฮะแล้วก็ รถบัส ก็จะมีแบบ free zone ในเมืองอะไรเงี้ยนะฮะรถไฟก็จะมี free zone ในบางในเมืองเหมือนกันนะฮะไปกี่สถานีแล้วหลังจากนั้นก็ต้องเสีย เงินนะฮะแล้วก็เราซื้อเป็น ticket all day ticket ก็ได้หรือว่าเป็น ticket 1 ticket ก็ใช้ได้2ชั่วโมงใช่ไหมครับบางทีถ้าเราเผลอเลอลืมเนี่ย บางทีเรา ระหว่างกลางที่กำลังเดินทางไปฮะเขาจะมาตรงกลางๆที่เราลงไม่ได้อะนะฮะระหว่างที่รถไฟกำลังเคลื่อนขบวนใช่ไหมฮะจากสถานี1ไปสถานี2ที่ต้องคิดเงินใช่ไหมแล้วบางทีเราลืม หรือว่าเราซื้อแค่10สถานีแต่ไปถึง15สถานีใช่ไหมเราก็นั่งบางที คนตรวจมาแล้วมาอยู่ที่ช่วงที่พอสถานี ขึ้นรถไฟฟ้าเคลื่อนปุ๊บก็มาถึงก็ขอดู ticket ใช่ไหมฮะถ้าดูแล้วมันขาดหรือว่ามันไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยบางทีโดนปรับสูงเหมือนกันนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าบางทีบางโซน free zone เราก็ขึ้นไปยืนเลยนะฮะพอลงสถานีที่1สถานีที่2เสร็จเราก็เดินลงไปแล้วอย่างบางครั้งสมัยก่อนบางทีผมก็ประหยัดค่าน้ำมันนิดนึงอะนะฮะเพราะว่าบางทีเราการเดินทางมันก็ค่าน้ำมันมันก็เราก็จะเป็น self-service เองนะฮะก็เติมเองแล้วก็ไปจ่ายที่ข้างในเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ เราก็บางทีจะจอดไปที่สถาน train station นะฮะหรือตาม suburb ต่างๆนะฮะที่เราจะไปอย่างเช่นเราจะอย่างเช่นกรุงเทพนครปฐมอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะไปจอดแถวๆนครชัยศรีที่เป็นสถานีรถไฟที่ผ่านไปนครปฐมผมก็จะขับจากบ้านผมมันอยู่ไม่ไกลจากนครชัยศรีสมมุตินะฮะดีกว่าเราจะขับขึ้นไปนครปฐมเลยเพราะว่าค่าน้ำมันก็ค่อนข้างสูงหน่อยเราก็จะขับไปแถวนครชัยศรีเสร็จแล้วก็ไปต่อรถไฟไปนครปฐมก็กดในเรทราคาเท่าไหร่แล้วบางทีเราไปทำธุระ10นาที20นาทีเดินทางอีก10นาที20นาทีเราก็ใช้ ticket ธรรมดาก็ได้2ชั่วโมงใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราจะไปต่อรถบัสหรือว่าลงเรือก็ได้ใช่ไหมครับภายใน2ชั่วโมงอะฮะแล้วเราก็ถือว่ามันก็ save ค่าใช้จ่ายเราดีกว่าเราขับรถไปเลยก็อาจจะเสียค่าน้ำมันที่สูงขึ้นใช่ไหมครับก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทราบในรายการนะฮะก็เป็นภาคสนามนะครับตอนนี้ก็พยายามจะลองหาทุกๆช่องทางดูในการมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมของมิสเตอร์เฮาในหลากหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะInstagram นะครับ Twitter นะครับ IG นะครับYouTube นะครับ TikTok นะครับผมก็จะมา คุยนะฮะเท่าที่ผมพอจะมีเวลานะครับแล้วก็มากดลงไปใน YouTube Channel ช่อง BCC Channel FM 90.5 ผมด้วยนะครับแล้วก็มาแชร์ลงที่ช่อง TikTok นะครับอย่างคลิปเมื่อวานนี้ที่คุยถึงตรุษจีนนะครับก็ได้รับกระแสตอบรับจากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางช่อง TikTok ของผมนะฮะก็เป็นจำนวนมากนะครับผมก็ใช้ชื่อ BCC Channel FM 90.5 เช่นกันนะครับก็สามารถที่จะ search หาหรือดูคลิปเก่าๆของผมได้ในช่องทางของผมได้เลยนะครับทั่วโลกเลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพียงเรามีแค่มือถือ 1 เครื่องก็สามารถที่จะกดดูได้แล้วนะครับคลิปเก่าๆนะครับบางคลิปก็ยังเป็นอะไรที่ได้รับกระแสตอบรับอยู่นะครับไม่ว่าจะคลิปพูดเกี่ยวกับผ้ายันคลิปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผมทยอยลงในช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ผมได้นะครับผมก็จะมีลิงก์ของYouTube ไปแปะไว้ที่หน้าเว็บ bccommunication.net ด้วยนะครับแล้วก็ bccchannel.net นะครับก็จะมีลิงก์ไปแปะไว้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ช่อง YouTube ของผมได้เช่นกันนะครับก็จะมีคลิปหลากหลายคลิปเลยนะครับบางคลิปก็มีกระแสตอบรับอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นผ้ายันแชร์เหล่งฮูนะครับหรือว่าฮูมังกรเขียวนะครับผ้ายันอาเหล่าแปะลงสีนะครับอาเหล่าแปะโกกิมโคยนะครับอาหวยหลังเซียนนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณปู่นะฮะ จะเรียกอาเหล่าแปะลงสีว่าอาหวยหลังเซียนนะครับ นะฮะแล้วก็มี ผ้ายันนะครับแล้วก็ตำนานขององค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสามนะครับแล้วก็จะมี สถานที่ต่างๆที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปกราบขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหมาโจ้นะครับเทียโฮเซียบอไฮตังมาที่เจ้าแม่สามมุกจีนบางแสนนะครับหรือว่าแปะวงไต่เซียหุกโจ้นะครับที่วัดสามจีนนะครับท่านเจ้าพ่อเฮ่งเจียผู้ยิ่งใหญ่นะครับหรือว่าที่สวนผักนะครับแล้วก็อีกสถานที่ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับปึงเถากงปึงเถามานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ทรงวาดนะครับที่เซนหลุยนะครับหรือว่าที่ วัด สันเจ้านะครับก็มีได้ทำคลิปเช่นกันนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆอีกนะฮะอย่างเช่นไปเติมน้ำมันก๊าซนะครับแล้วก็ไปลอดที่ใต้ โลงศพของท่าน ที่มีสรีระของหลวงปู่โอภาสีนะครับที่อาสมหลวงปู่โอภาสีนะครับที่วัดหลวงปู่โอภาสีที่พุทธบูชาก็มีนะครับผมก็มีนำคลิปลงในช่องทางต่างๆของผมนะครับสามารถติดตามและรับฟังได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยมาคุยกันต่อนะครับกราบสวัสดีครับผม